大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับเราซืออีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องนี้ค่ะ 数字数字แปลว่าตัวเลขนะคะ จากภาพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนตัวเลขในการนับจำนวนนะคะ ที่ดูจากภาพกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่รูปแรกนี้นะคะ หนึ่งใช่ไหมคะ มีปลาหนึ่งตัว อ่านว่า อี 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 ก็คือหนึ่งค่ะ ต่อมามีดอกไม้สองดอก อ่านว่า เออ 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 แปลว่าสองค่ะ ต่อมาแอปเปิลมีสามลูกนะคะ อ่านว่าซาน ซาน ซาน สตรอเบอรี่สี่ลูกนะคะ ซื่อ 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 ดวงดาวห้าดวงนะคะ อู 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 แก้วหกใบ ลิ่ว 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 กระดิ่งเจ็ดอันนะคะ ชี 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 เทียนแปดด้ามนะคะ ปา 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 ปลาเก้าตัว จิ๋ว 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 ถุงมือ10ชิ้นนะคะ ฉือ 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 ต่อมานะคะจะเป็นเกมเปิดภาพค่ะ เรามาดูที่หมายเลข5ก่อนนะคะ ก็คืออู่ ภาพที่ซ่อนอยู่ก็คือหมายเลข6นะคะ เลข6ภาษาจีนพูดว่าลิ่วค่ะ ลิ่ว ต่อมาเรามาดูที่เบอร์3กันบ้างนะคะ ภาพที่ซ่อนอยู่ก็คือปา ปา มาดูที่หมายเลข1นะคะ อี อี หมายเลข9ฉือ ฉือ ฉือ หมายเลข7เออ เออ เออ หมายเลข8ค่ะ ชี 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 หมายเลข6ซาน ซาน หมายเลข2อู่ อู่ หมายเลข4ซื่อ ซื่อ ค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนเล่มสีเหลืองเข้มขึ้นมาค่ะ เราซื้อจะพานักเรียนนะคะ ไปนับจำนวนของสัตว์ที่นักเรียนเห็นค่ะ ในหน้า 54 จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะคำศัพท์คำที่หนึ่งเขาให้นักเรียนนับจำนวนเมา เมาเราเรียนมาแล้วนะคะ เด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของสัตว์ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่าเมาแปลว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เมาแปลว่า แมว และแมวมีจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบก็คือซื่อนะคะ ซื่อก็คือสี่ต่อมาค่ะ มานับจำนวนเหนียวกันนะคะ เหนียวแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เหนียวแปลว่านกนะคะ นกมีจำนวนทั้งหมด ชีค่ะ ชี แปลว่าเจ็ดนะคะ โกโกแปลว่าสุนัขค่ะสุนัขมีทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันนะคะสี่ก็คือซื่อ ซื่อค่ะ ต่อมา学生学生ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่า学生แปลว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ学生ก็คือนักเรียนในภาพนี้นะคะ ไม่มีนักเรียนให้นักเรียนใส่ศูนย์ค่ะศูนย์ภาษาจีนพูดว่าหลิงค่ะ หลิง ต่อมาเหล่าซือ เหล่าซือในภาพมีเหล่าซือไหมคะ ไม่มีนะคะ เหล่าซือแปลว่าคุณครูค่ะ ไม่มีเหล่าซือให้ใส่ศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ ศูนย์ก็คือหลิงนะคะ หลิง ต่อมาฉงเมาฉงเมาแปลว่าหมีแพนด้าหมีแพนด้ามีทั้งหมด สี่ตัวนะคะ สี่ภาษาจีนพูดว่าซื่อค่ะ ซื่อ ไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดสีเหลืองอ่อนขึ้นมาค่ะ เปิดหน้าที่ 45 เป็นการนับจำนวนเช่นเดิมค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนแก้วนะคะ ที่อยู่ในภาพค่ะ แก้วมีทั้งหมด อู่ค่ะ อู่ อู่ แปลว่าห้า เก้าอี้ในภาพนะคะ มีทั้งหมด ชี ชี แปลว่าเจ็ดค่ะ ชี แปลว่าเจ็ดค่ะ ต่อมาให้นับผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อมีทั้งหมด หกค่ะ เลี่ยว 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 แปลว่าหกนะคะ ต่อมาให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 46 47 ค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ตัวเลขกับคำอ่าน ให้ตรงกับตัวเลขนะคะ เริ่มจากที่คนแรกผู้ชายใส่หมวกนะคะ หมายเลข3 หมายเลข3 ภาษาจีนพูดว่า ซาน ซาน ให้นักเรียนโยงเส้นไปหาคำว่าซานได้เลยค่ะ ต่อมาผู้หญิงนะคะ คนที่สอง หมายเลข6นะคะ 6 ภาษาจีนพูดว่าเลี่ยว เลี่ยว ต่อมา คนถัดมานะคะ หมายเลข4 เลข4 ภาษาจีนพูดว่า ซื่อ ซื่อ คนถัดมานะคะ หมายเลข8ภาษาจีนพูดว่าปา ปา ต่อมาหมายเลข2นะคะ ที่หน้า 47 ค่ะ คนแรกก็คือหมายเลข2พูดว่าเออ เออ หมายเลข1นะคะ อี อี คนถัดมาหมายเลข5นะคะ อู อู ต่อมาคนสุดท้ายค่ะ หมายเลข7ชี ชี ถัดไปนะคะ เป็นการฝึกเขียนตัวอักษรจีนค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านทั้งสองคำลงไปด้วยนะคะ คำที่1นะคะ ตัวอักษรจีนตัวนี้อ่านว่าลิ่วค่ะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ เหมือนคนยืนกางแขนกางขานะคะ อ่านว่าลิ่ว ลิ่ว แปลว่า6ค่ะ ต่อมาคำที่2นะคะ ที่อยู่ด้านล่างอ่านว่าเซี่ยค่ะ เหมือนเครื่องหมายชี้ลงด้านล่างนะคะ เซี่ยแปลว่าลงค่ะ เซี่ยแปลว่าลง และให้นักเรียนคัดตัวอักษรจีนลงไปนะคะ ในช่องว่างให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เซี่ยเคอ ใจเจียน บ๊ายบาย